เออเวลาเดี๋ยวนี้เวลานัดคิวใครอ่ะเวลาให้ประวัติอาจารย์อ่ะไม่ต้องให้เขาอ่านประวัติอาจารย์ก็ได้นะ เออทุกที่เลยบอกเขาไม่ต้องอ่านประวัติไม่ต้องอ่านชื่อจริงด้วยเออ เมื่อวานที่เฮี้ยนที่สุดคือมีชื่อใหม่อีกแล้ว นอกจากสัญชัยแล้วเอาชื่อมาอีกจากไหนไม่อีกไม่รู้
เวลาเชิญขึ้น
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ชื่อว่าณัฐพลบุญสาอาจารย์ฟังแล้วมันระคายหูไงไม่รู้
ใช้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
เออ
นามปากกาก็ได้ครับ
ชื่ออะไรวะคนคุณณัฐพลบุญสาฟังแล้วว่าอะไรวะ ขอเชิญพบกับวิทยากรอาจารย์ณัฐพลบุญสาใครอ่ะ มึงรู้จักกับใคร ไปขึ้นป้ายที่ไหนบอกขอเชิญพบกับวิทยากรณัฐพลบุญสาใครกูถามจริงใคร สอนอะไร มันคือใคร ปัญหาคือคนมันไม่รู้จักชื่อกูแล้วทำไมกูจะต้องเอาชื่อกูไปร้องแลกกับเชิญใคร กูเลยสั่งทุกที่เลยไม่ต้องมาเอ่ยชื่อกูไม่ต้องส่งประวัติอะไรทั้งนั้นแหละไม่ต้องมาอ่านประวัติอ้ำเอ่ยกูจบที่นั่นที่นี่เสียเวลา กูขึ้นพูดเลยจบกูมีเวลาน้อยไม่ได้มีเวลาเยอะ มาเสียเวลากับนั่งอะไรทำเอาพบทประวัติกูอยู่ได้มันจะมาอธิบายประวัติทำไมคนก็รู้จักกูทั้งประเทศ เรียกชื่อกูพอแล้วเดี๋ยวกูเดินขึ้นไปเอง